ปลูกผักบุ้งจีนให้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนำสารอาหารอะไรมารดให้เขาถึงมีต้นงามแบบนี้มารับชมได้เลยค่ะทุกคน วันนี้เรามีเคล็ดลับเพียงแค่สามสิ่งเท่านั้นที่ทำให้ผักบุ้งจีนต้นแข็งแรง เขียวและงาม จะมีอะไรบ้างมาติดตามกันได้เลยค่ะทุกคน วันนี้เคล็ดลับของเราก็มีง่ายมากค่ะ เรานำสามสิ่งมาบำรุงไล่หนอนแมลงและบำรุงให้ต้นเขียวงามค่ะทุกคน สิ่งแรกที่เราใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลังจะมาเร่งต้นเร่งใบ ช่วยเรื่องการแตกใบใหม่ทำให้ต้นเขียวงาม เราใช้หนึ่งฝาค่ะทุกคน ต่อน้ำสองลิตรค่ะ ส่วนเครื่องดื่มชูกำลังเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ส่วนอย่างที่สองที่เรามาแนะนำค่ะ คือสมุนไพรไล่แมลงค่ะ ตัวนี้จะมาช่วยไล่หนอน ไล่แมลงทุกชนิดเลยค่ะทุกคน ส่วนสมุนไพรไล่แมลงเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ตัวนี้เราก็ได้มาทางออนไลน์ค่ะ หาซื้อได้ง่ายค่ะทุกคน ส่วนสมุนไพรเราก็กะพอประมาณค่ะ สูตรนี้เราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะทุกคน หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสองลิตรเช่นเดียวกันค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะ สมุนไพรไล่แมลงไล่หนอนจะมาช่วยไล่แมลงค่ะทุกคน แมลงช่วงนี้ก็ระบาดมากค่ะ เราควรนำสมุนไพรมาไล่แมลงค่ะทุกคน นำมารดให้เขาเป็นประจำค่ะทุกคน อาทิตย์หนึ่งเราจะนำมารดหนึ่งครั้งค่ะทุกคน ตามมาด้วยน้ำยาล้างจานค่ะ ส่วนน้ำยาล้างจานเราก็กะพอประมาณค่ะ เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ น้ำยาล้างจานนอกจากเป็นสารจับใบและเขายังมาช่วยไล่แมลงด้วยค่ะทุกคน สูตรนี้เราใช้เพียงแค่สามสิ่งเท่านั้นค่ะ ถือว่าง่ายมากๆค่ะทุกคน ละลายสารอาหารให้เข้ากัน เดี๋ยวค่อยนำไปรดผักบุ้งจีนได้เลยค่ะ ผักบุ้งจีนถ้าเราหมั่นใส่ฮอร์โมนนำสมุนไพรไล่แมลงมารดให้เป็นประจำค่ะ ผักบุ้งจีนโตแล้วเขาจะมีต้นที่เขียวงามอ่อน และรับประทานอร่อยค่ะทุกคน สูตรนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรค่ะ ที่เหมาะกับการนำมารดค่ะ เพราะเราปลูกผักไว้กินเอง เราก็ต้องนำสมุนไพรมารดให้เขาค่ะ เช่นกับเดียวกับผักชนิดอื่นค่ะ เช่นเดียวกับผักกระถอม เราก็นำมารดให้เขาได้ค่ะ ผักชีด้วยค่ะทุกคน ค่ะ เป็นเคล็ดลับดีๆที่เรานำสมุนไพรไล่แมลงและนำสารอาหารมาบำรุงให้พืชผักสวนครัวของเราที่ปลูกไว้รับประทานค่ะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ